ที่สุดนะครับ อันมีเสียงบ่ครับดีที่สุดบ่ครับกินเหล้าให้ดีที่สุดครับ <laughs> ถูกใจเจ้าภาพ <laughs> อ้าวคาเบลที่ตัวครับอาจารย์อักสาม ที่ตัวทำว่านี่อักหนึ่งนะครับ ทำให้ถูกนะพี่ไกด์ ที่อักสองคีย์บอร์ดโอเคไหมครับอาจารย์ครับคาเบล ที่อักสอง ตาบอดีเรียกเสียงกันก่อนเอาขึ้นอีกครับโอเคไหมครับที่อักสองเอาขึ้นอีกครับ ที่อักสองนะครับคีย์บอร์ด โอเคครับที่กีตาร์อักแปด อักเจ็ดบ่อักเจ็ดขึ้นบ่ครับ ขึ้นไหมครับ ที่ เบสครับ เบสอักเจ็ดโอเคครับ เอาทำบ้าครับอาจารย์ อาจารย์แพทย์สุดหรือเปล่า มันจะมาในคาเบลอยู่เลยมันจะเหลือมันน้อยหนึ่งอยู่ อาจารย์นักดนตรีลำดวนครับโอ้สุดยอดอีดีเดี๋ยวพอกันนะครับ เอามันหัวสังวันหน่อยน้อยนึงก็ <laughs> มันหัวไปอีก ครับเดี๋ยวเอาท่อมบ้าครับอาจารย์ นี่อาจารย์ต้องตึ้งเนี่ยมันหนังมาอยู่ของข้าเบล นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมปิดท่อมบ้าไปอยู่ แผ่นออกนะครับ ต้องตีมันอาจารย์ นี่ตัวตึ้งเนี่ยมันยังออกน้ำข้าเบลอยู่ครับ หรือบทสูตรบ่ ต้องตุ่มมามาบ้างครับ ตุ่มมาครับ มันหัวน้อยเดียวสังหัวมันเถอะ อ่ะ เหลือใจหายหาแฟนบ่มีมาเสียฟอร์มตอนเป็นหนุ่นสำน้อย <laughs> โอ้ยมวน มอนิเตอร์โอเคไหมครับอาจารย์ครับ ที่กีตาร์ที่คีย์บอร์ดครับ ที่คีย์บอร์ดเอาลงครับ เอาคาเบลลงครับ เอาทับบาลงครับ เอาคาเบลขึ้น คาเบลลงบอกครับอาจารย์ คาเบลลงที่คีย์บอร์ดครับ ทับบ้าโอเคไหมครับ ที่เบสครับ ที่เบสเอายังขึ้นครับอาจารย์ เอาทับบ้าขึ้นนะครับ ทับบ้าโอเคไหมครับโอเคครับคาเบลพอดีไหมครับอาจารย์ โอเคครับขอบคุณมากครับเอาต่อไปเบสครับอาจารย์ครับ ครับเบสก็เสียงดีนะครับผมไม่ได้ mix เสียงยากนะครับที่ตัวครับอาจารย์ครับ ที่ตัวคืออักเจ็ดนะครับอักเจ็ดอักเจ็ดอักเจ็ดโอเคไหมครับอาจารย์สวัสดีครับฟ้าครับ อีกแป๊บหนึ่งครับพอดเบสแล้วครับอีกแป๊บเดียวครับ sound check แล้วก็เปิดงานเลยครับ โอเคครับอาจารย์ไก่ไล่ไล่ไล่นะเพราะว่าเจ้าภาพจะเปิดงานแล้ว เอากีตาร์เลยครับอาจารย์ กีตาร์ที่ตัวครับอาจารย์อักเจ็ดนะครับ พอดีไหมครับอาจารย์ เอาขึ้นอีกครับ โอเคไหมครับ ที่ตัวครับ เอาลงนิดหนึ่ง เอากีตาร์สองนะครับอาจารย์ ให้เร็วให้ไวครับ ทำเร็วทำได้นะครับเราให้คนละ100ไปเลย กีตาร์สองที่ตัวครับ เอาขึ้นอีกครับ โอเคไหมครับ ที่ตัวอักสอง โอเคครับเอาคีย์บอร์ดด้วยครับอาจารย์ คีย์บอร์ดด้วยครับ อุ้ยหางเครื่องมาแล้วเฮ้ย โอ้ยบางหันรู้สึกว่าชีวิตนี่เฮาคือจะไปต่อบ่ได้ดอกเว้ยเมื่อยหลาย ขนาดหางเครื่องมาเลยโอ้ยบ่ตายแม่มดอกเว้ย ชีวิตจะมีพรุ่งนี้ยังวาย คีย์บอร์ดบอสหนังเลยอาจารย์ โอ้มาแล้ว คีย์บอร์ดที่ตัวครับอาจารย์ โอเคครับ อ้าวแซกโซโฟนนะครับอาจารย์ โอ้แซกเป่ากับม้วนเอาตัวเลย แซกโซโฟนที่ตัวครับ นี่แหละมือแซก เป่าม้วนก็ดีตัว โอเคไหมครับที่ตัวครับโอเคครับเอาซาวเลยครับอาจารย์ sound check เลยครับเพลงช้าหนึ่งผลงานเพลงก่อนที่จะให้ เจ้าภาพ เดี๋ยวพุ่นไปตรงวิธีดีกว่า ไปยัง พ่อได้ขาวกล้องนะครับ
ทดสอบทดสอบ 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 อาจารย์เอา ละเอียดนะครับเสียงไหมทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ one two three ทดสอบทดสอบ ทดสอบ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  one two three ทดสอบทดสอบ one two three ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ อาจารย์แฟนบาวาบอดหนึ่งผลงานเพลงละกันครับผม จบหนึ่งผลงานเพลงนี้นะครับเรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพพร้อมด้วยนะครับผู้นำขึ้นเปิดการเปิดงานบอกวัตถุประสงค์กับปีกับน้องด้านหน้าเวทีนำละกันครับผม อีกหนึ่งผลงานเพลงขออนุญาตทดสอบระบบเสียงละกันครับผมสวัสดีพี่น้องชาวบ้านเฮาพี่น้องชาวบ้านสร้างแก้วครับผมพี่น้องชาวตำบลค้อน้อยครับผมอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีด้วยละกันนะครับผม อีกสักครู่จะเจอกันแน่นอนสลับกับอภิรักษ์อินทิวงศ์พร้อมด้วยคุณกาญจนาดาราทองครับผมร่วมกับทีมงานอุบลสายันซาว1997นะครับผมมงคลรัตน์แดนร่วมกับทีมงานลำดวนการดนตรีครับผมมอบความประสงค์กับพี่กับน้องในรูปแบบลำซิ่งนะครับเต็มวงนะครับมอบความสนุกความสนานนะครับกับพี่น้องชาวบ้านเฮาสุขุสุขคนนำละกันครับผมอีกหนึ่งผลงานเพลงทดสอบระบบเสียงละกันครับ แฟนบ่ว่าบ่ จังใดนอคือทักหาอายเจ้าบอกมีเรื่องทุกข์ใจให้กราบก็ได้ ออกมาหาได้บ่ บอกให้คืนยากหลายถ้าอายออกไปสิคืออยู่บ่ แม่นอยากไปพบไปพอ แต่อายว่าบ่คือดอกนา ก็แค่อ่านไลน์แค่รับสายคุยก็หูซึ้งผิด หากเจ้าหากปานชีวิตสิปาดด้วยมีดก็บ่เห็นความชัง ก็เจ็บแทนพุ่นละที่เจ้าบอกว่าใจสิเพบาง อยากหายตัวไปอยู่ข้างๆแต่อายก็เห็น ได้แค่รู้ตัว มาฮอดเมื่อนี้หน้าที่ของน้องก็คือเขา สถานะเดิมๆสองเฮา มันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดนอดีตทางสองเฮามันไก่ย้ำเมาไปทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้โอดสาวความเก่าบ่เว้าโด แฟนสิมาพอ เศร้าน้องพอสำนีลาให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซาแค่ผงเข้าตาคงบ่ยากดอก สายคอเบอร์อายชาติเฮาลายให้เฝ้าลบบอกคันทางก็อย่าเพื่อบอกคอยหาทางออก อย่าผิดกันเด้อ มาฮอดเมื่อนี้หน้าที่ของน้องก็คือเขา สถานะเดิมๆสองเฮา มันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดน อดีตหักสองเฮามันกายย้ำเมาไปทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้โอสาวความเก่าบ่เว้าโด แฟนสิมาพอ เศร้านอพอสำนีลาให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซาแค่ผงเข้าตาคงบ่ยากดอก สายคอเบอร์อายชาติที่เฮาลายให้เฝ้าลบบอกคันทางก็อย่าเพื่อบอกคอยหาทางออก อย่าผิดกัน เด้อ
ครับผ่านพ้นไปในช่วงซาวเช็คตั้งประกันครับผม และจากนี้ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพพร้อมด้วยผู้นำนะครับขึ้นประกาศประงานบอกวัตถุประสงค์กับพี่กับน้องน้ำละกันครับผมจังนะครับส่งต่อกับทีมงานกันต่อนะครับผมวันนี้จะเจอกันแน่นอนสลับกันอภิรักษ์อินทิวงศ์พร้อมด้วยคุณกาญจนาดาราทองครับผมร่วมกับทีมงานอุบลสายันซาว1997ครับผมเหมาะก็มันซึ้งกับพี่กับน้องในรูปแบบลำซิ่งครับผม6 ชั่วโมงเต็มกับพี่กับน้องกับพี่น้องชาวบ้านเฮาพี่น้องชาวสำโรงครับผมพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนำละกันครับผม